ตัวเล็กตัวเล็กมาหา อยู่กันกี่คนนะเนี่ย เอาว่าไงครับสมุทรปราการ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นไปได้อีกสี่ปี ผมอยากให้คุณพิธาเป็นนายก เพราะว่า พวกเราเลือกก้าวไกล
สองปีก็พอแล้ว
แต่ถามว่าด้วยเหตุอะไร
ปีครึ่งปีครึ่ง
เขา เขาถึงไม่ไม่ไม่ให้คนที่ได้เสียงอันดับหนึ่งได้ได้ขึ้นทำงาน เล็กๆกลุ่มคนเล็กๆอย่างพวกเรา ซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครขอบคุณครับ
เอาว่าไงครับสมุทรปราการ พี่น้องเอ้ย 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 นี่สุดยอดเหมือนเดิมเลยนะสมุทรปราการ นะครับมาดูแล พี่น้องแรงงานที่สมุทรปราการรวมถึงการแก้ไขปัญหา ต่างๆที่พี่น้องชาวสมุทรปราการมีนะครับเพราะว่าตั้งแต่คราวที่แล้วในการเลือกตั้ง พี่น้องชาวสมุทรปราการให้ความไว้วางใจพวกเรามามากกว่า สามแสน สามแสนเจ็ดหมื่น คะแนนครับทำให้การลงเลือกตั้งภายในการนำของผมเป็นครั้งแรก ยกจังหวัดครับพี่น้อง สมุทรปราการ ได้ยกจังหวัดมาสส
ว้าวุ่นเลยทีนี้
ของพวกเราทุกคนเมื่อตอนเช้านะครับก่อนที่จะมา รับเรื่องเกี่ยวกับแรงงาน เกี่ยวกับแรงงานนะครับก็แวะไปดูเรื่องเกี่ยวกับบ่อขยะของสมุทรปราการนะครับที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โรงเรียนแล้วก็พื้นที่ของชุมชนนะครับทำให้ทำเรื่องของกลิ่นเหม็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของท่านในตอนเช้านะครับในส่วนของตอนบ่ายก็ได้รับเรื่องจากทาง คุณเจี๊ยบจำปาทองนะครับแล้วก็สสอบในพื้นที่ที่บอกว่ามีเรื่องของสิทธิของพี่น้องแรงงานนะครับประสานงานกันมาตั้งแต่เมษาปีที่ผ่านมาแล้วก็พยายามที่จะขับเคลื่อนในการที่ให้มีสิทธิของแรงงานจากการเลิกจ้างนะครับ สองสาม บริษัทก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นถึงแม้ เราจะไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างที่พี่น้องชาวสมุทรปราการให้ความไว้วางใจเราไว้นะครับถึงแม้ว่าผมจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไงก็ตามก็จะไม่มีวันลืมนะครับถึงความไว้วางใจที่พี่น้องชาวสมุทรปราการมีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับถ้ามีพี่น้องคนไหนอยากจะเสริมในสิ่งที่แกนนำได้พูดมาแล้วทางเราก็ยินดีที่จะรับฟังทุกท่านครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาครับ
ขอบคุณที่มารับเรื่องพวกเรานะคะ
สมาชิกไปก่อนครับ
ตัวเล็กตัวเล็กมาหา
อยู่กันกี่คนแล้วเนี่ย
อยู่กันสองคน
ได้บัตรใหม่แล้วนะ
โอเค
นี่บัตรเวอร์ชันใหม่ด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะน้องพึ่งเอง
โอเคขอบคุณนะครับ ดีครับดีครับขอบคุณมากเลยเพราะว่า
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลค่ะ
เพราะเราเราพยายามจะทำเป้าให้ได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ก็ต้องประมาณแสนคน แสนคนเนี่ยเราจะตั้งเป้าว่าให้ได้ภายในสิ้นปี ถ้าเกิดเราได้ตามแบบนี้เราก็จะเป็นพรรคมวลชนอันดับหนึ่ง แต่ว่าที่ต้องการมันไม่ใช่แค่ให้ตัวเลขมันถึงนะครับแต่ว่าต้องการให้เป็นมวลชนที่พรรคสามารถขับเคลื่อนโดยสมาชิกได้แล้วก็มีทั้งไอเดียใหม่ๆมีทั้งทรัพยากรใหม่ๆให้เราทำงานตรงไปตรงมาได้เพราะว่าเรายึดโยงกับสมาชิกเรา แล้วก็ไปทุกอย่างที่บอกครับว่าไปทุกจังหวัดก็จะแวะไปเซอร์ไพรส์อย่างนี้แหละเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเช้าไปดูปัญหาเรื่องโรงงานขยะก่อนแล้วเดี๋ยว